มาครับในของตาแรกครับ1ต่อ1 EP ที่4แข่งขันวัดฝีมือนะครับจากช่อง VOG สุด นะ มาครับในรอบที่1สนามดราก้อนเกต จะรถอะไรก็ได้ใช่ปะ น้องเขาไม่ได้ว่านะน่าจะรถอะไรก็ได้นะ ตามนั้นนะฮะ มาเปิดตัวซูเปอร์สตาร์โดนนามไปตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โหไม่ได้เปลี่ยนเสลียงครับ มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย โอ้ยโหดจังวะ แซงเป็นที่เรียบร้อยเบียดซ้ายเบียดขวาตบหน้าตบหลังซูเปอร์โอเวอร์ดิสไม่ติดครับ เลี้ยงบูทเข้าไป4 5 6 7 8 9 10 11 13 14และในตอนนี้ครับในของ VOG ซุปเปอร์นามในของ น้องพีชใช่ป่ะน้องเพนใช่ป่ะจำชื่อไม่ได้ต้องขออภัยด้วย <laughs> ในตอนนี้ครับก็นำไปแล้วนะครับด่องๆนะครับในรอบที่1ถ้าไม่พลาดอะไรในของทางด้านของ VOC ได้ VOG สุดได้1แต้มไปแน่นอนนะครับ เนื่องจากว่าการแข่งขันนี้ใครได้5แต้มก็ชนะไปอย่างเช่นว่า 5-3 นะครับ ก็นำตรงๆไปแบบชิวๆสบายๆแล้วนะน้อง ส่วนถ้าเป็นเสมอในการ5ต่อ5ต้องได้7ต่อ5หรือว่า7ต่อ6นะครับ สบายครับเฉียวๆเข้าเส้นชัยแบบไม่ต้องสงสัยในรอบที่หนึ่งนี้เป็นของผมแน่นอน <laughs> เรียบร้อยครับ ในรอบที่1นะครับทางด้านของ VOG สู้ได้1แต้มไปที่เรียบร้อยแล้วครับและของทางด้านน้องอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ <laughs> เขาไม่ได้บอกชื่อ1แต้ม ได้ครับเนื่องจากว่าเรามันเก่งเกินอ่อนไม่ได้อ่อนเดี๋ยวแพ้ จำไว้นะของ EP 6อะ มาในของรอบที่2นะครับ การแข่งขันรอบที่2นี้ก็ ทางด้านของน้องเขาเลือกมา Not One Style ดูกันนะครับว่าผมจะชนะหรือเปล่าในรอบที่1นี้ผมชนะแน่นอนนะฮะแต่ผมว่าผมน่าจะได้ประมาณ 5-0 นะ ไม่เชื่อรอดูนะที่โมเกิน ว่าภาพไม่เป็นกลางเลย <laughs> เข้าข้างตัวเองชิบหาย 3 2 1 ซูเปอร์สตาร์ทางด้านของ VOG ซุนามไปก่อนและ เฮ้ยโอ้โหเล่นอะไรครับเนี่ย คำพูดนี้ลอยขึ้นมาบนหัวกันเลยทีเดียวและตอนนี้โดนทางด้านของ น้องเขานามไปแล้วนะครับ น้องพีชใช่ไหมเนี่ยนามไปที่เรียบร้อยครับ และผมก็กำลังไล่ตามมา ตัดเด็กในโตรถไหลครับเป็นหนึ่งสเต็ปไล่อยู่ครับ เดี๋ยวขอทำสมาธิก่อนได้ปะไม่ได้ครับไม่ได้ครับ <laughs> เดี๋ยวก็หาว่าเราโกงครับ ชืดดิดเก็บในโตนิดนึงครับมาแล้วตามมาแล้วทางด้านของน้องเขากำลังเรียกไปหรือว่า ผมทำได้ดีกว่าแต่ว่าผมหลุดไปและเขาโชนไปหนึ่งสเต็ปแหมฝีมือนี่ อย่างโหด <laughs> ไม่ใช่ผมนะ ทางด้านของน้องเขาฝีมืออย่างโหดครับพัฒนาอย่างมากเลยครับเนี่ย สงสัยผมต้องเล่นให้จบประมาณ5-0แล้วแหละ 5-0ต้องมา5-0ต้องมา ทางด้านของ VOG ซุจะเอา 5-0 ครับและในตอนนี้เหมือนว่ามิกกี้จะพลาดแต่ที่ไหนได้ไม่พลาดนะครับ แรกในของทางด้าน VOG ซุก็นำเป็นที่เรียบร้อยและตอนนี้ในของ ทางด้านน้องเขาก็ตามมาตรงๆครับเล่นไล safe safe ครับแบกไม่เสี่ยงครับกลัวแพ้ <laughs> และในรอบที่2นี้ถ้าไม่พลาดยังไงทางด้านของ VOG ซุได้ไปแล้ว2แต้มก็คือ 2-0 เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ โอ้อะไรครับเนี่ยลืมบันทึก ครับผม โหดอ่ะผมแพ้แน่เลย นะในสนามนี้ในด้านของน้องเขาเลือกมาสตี้ EP ที่5เด้อ <laughs> เอาตัวซูเปอร์สตาร์นางไปก่อนแล้วครับรถไหลฮะ แบบเล่นแบบเฉียวๆก็ชนะได้อย่างนี้ต้องได้แบบว่า 5-0 นะครับนามมาแล้ว WCW นะครับ VOG ซุนามเป็นที่เรียบร้อยและตอนนี้ทางด้านของน้องเขาก็ไล่อยู่ใกล้ๆชิปติด6มาติดโค้งมาแต่ว่าในตอนนี้ในของ VOG ซุเรียกว่า เล่นลายแบบว่ากลัวแพ้ครับ <laughs> และในตอนนี้ทางด้านของน้องเขา ไล่ตามมาอยู่ครับ แต่ว่า VOG ซุดเหมือนว่าจะเข้าโค้งได้ห่วยแตกมากเลยโอ้โหชนไปหนึ่ง stage ตอนนี้โดนไล่มาใกล้แล้วนะฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาบอกไว้ก่อนว่าไม่เป็นไรแต่ที่แน่ๆคือแต่เต้งตกตกแตกๆเลยจะโดนแซงไหมเนี่ย ไม่น่านะฮะไม่น่าจะโดนแซงนะและน้องเขาก็พลาดเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห นี่แหละครับเขาเรียกว่าการแข่งขันที่เรียกว่าวัดความนิ่งฮะ ไม่นิ่งจริงเอาตัวไม่รอดนะฮะ <laughs> นี่ในรอบที่2ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะครับก็เรียกว่าจะเป็นในของสนามชัยชนะในของน้อง VOG สุดและในทางของน้อง วินเขา โอ้โห โอ้โหเขาทำมาได้ยังไงแพ้ไปแล้วหนึ่งสนามครับแล้วนะครับทางด้านของ น้องเขาได้ไป1แต้มก็คือ2-1แต้ม เดี๋ยวคงนั่งทำอะไรเนี่ยโอ้โหแพ้เลยอ่ะตาย นี่ก็จะเป็นสนามที่4ละ มาในของสนามที่4กันเลยนะครับ สนามที่4นี้นะฮะ มาดูกันฮะว่าผมจะได้ในของทางด้าน VOG สุดจะได้3แต้มหรือว่าจะเสมอมา2-2ทางด้านของน้องพินเขา จะตีมาเสมอ2-2หรือเปล่านะครับ
ไม่มีมงไม่มีเดิม
รถก็เหมือนเปลี่ยนนะฮะโอเค ปอตัวไปซูเปอร์สตาร์ มีดิบุตเข้าไปอะไรก็ CWW ECU พุ่งเข้าไปนะฮะ เล่นไลน์เซฟครับ และในตอนนี้นะครับของ นางตรงๆแล้วครับรถมันแรงกว่านะครับ และตอนนี้น้องเขาไล่ตามมาอยู่นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ทางด้านของ VOG สุดบอกว่าจะโหดกว่าแน่นอน เข้าข้างตัวเอง <laughs> นามไปแล้วแต่ว่าโอ้โหไล่ตามมาติดๆเหมือนกัน ไม่ไว้หน้ากันเลย ยังโหดฝีมือน้องเมื่อก่อนนี่ถือว่ายังไม่เท่าขนาดนี้และในตอนนี้ฝีมือพัฒนามาอย่าง มากเลย เลี้ยงบูทไป 4-5 ปึ๊บปึ๊บ ทิ้งห่างครับแบบไม่เห็นฝุ่นไม่เห็นฝุ่นไม่เห็นฝุ่น หายเหมือนปลิดติ้งปลิดติ้งเลย เอ้ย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 ลืมแม่งไม่เหยียบแทนสปีด ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ VOG ซูก็ได้ไปแล้ว3แต้มและทางด้านของน้อง เขาได้1แต้มนะฮะการแข่งขันวัดฝีมือ EP ที่4ในคลิปนี้นะครับ คนผ้ามกจัดมาจังเลยเนาะใช่ปะ และในตอนนี้นะครับก็มาถึงในของสนามที่5เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและในของทางด้านน้องเขาก็เริ่มมาเป็นสนามซิตี้11อันนี้ ในของทางด้าน VOG ซุดเป็นคนที่ไม่ค่อยมีสมาธิในการเล่นสนามนี้นะครับน่าจะเอามาเรียกว่าจะตีมา2-3หรือเปล่าหรือว่าจะโดนทางด้านของ VOG ซุดเก็บไป4แต้มต่อ1กันเลย อันนี้ต้องรอมารับชมเขาเอาตัวเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วครับและทางด้านของน้องเขาเอาตัวได้ดีกว่าแล้วนำไปก่อนนะครับ แต่ว่าทางด้านของ VOG ซุดก็กำลังไล่ตามมา โอ้โหติดเป็น super overdrift ด้วยนะฮะ รีบเก็บนิดนึงครับ overdrift เข้าไป และไล่มาแล้ว ไล่มาแล้ว โอ้โห มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว แซงเป็นที่เรียบร้อยนะครับทางด้านของ VOG สุดแซงเป็นที่เรียบร้อยและน้องเขาก็โดนทิ้งห่างๆไปเลยเหมือนว่าน้องเขาจะเสียสมาธิหรือเปล่านะฮะแหม่เขาเรียกว่าเป็นการแข่งขันว่าฝีมือ EP ที่4และเป็นครั้งแรกของน้องเขาหรือเปล่าก็เลยตื่นเต้นนะฮะ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับนี่น้องเขาต้องไปฝึกฝนพัฒนาฝีมือมาแล้ว ต้องไปฝึกฝนพัฒนาฝีมือแล้วแหละนะครับ แน่ ธรรมดาที่ไหนครับตอนนี้ก็กำลังไล่ตามมาอยู่โอ้โห ผมแม่งไม่น่า เรียบร้อยป่าหน้าเก็บไป1 สเต็ปล่วงเลย2คน <laughs> เล่นอะไรครับเนี่ย โอ้โหและในตอนนี้ครับ ก็เรียกว่าทางด้านของ VOG ซูนี้ประมาทไม่ได้เลยจริงๆถ้าประมาทขึ้นมาในของทางด้านของ น้องเขานี่จะแซงมาเลยกันเลยทีเดียวโอ้โหเมื่อกี้ขนาดประมาทนิดเดียวเองนะครับเนี่ย และน้องเขาก็กำลังไล่ตามมาอยู่และทางด้านของ VOG ซูก็ไม่ไว้หน้าครับ โอ้โหรถไหลเป็นหนึ่งสเต็ปเฮ้ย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 ตัดสินใจชนเข้าไปและก็ จะได้ที่หนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่ได้ไม่ได้ และ ในสนามนี้นะครับทางด้านของ VOG ซูก็ไม่เป็นคนไม่มีสมาธินะครับก็แพ้ในสนามนี้ไปก็โดนสกอร์ไปแล้วนะครับ2-3 3-2น้องเขาตีมาแล้ว2แต้มนะครับ ในตอนนี้ก็มาในของสนามที่ 6 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าสนามเมื่อกี้ทางด้านของ VOG สุดแพ้ไปและน้องเขาตีมาได้2-3 แต้มนะครับ และทางด้าน VOG สุดได้ 3 แต้ม ในรอบนี้ถ้า VOG สุดสามารถตีมาได้4-2 ก็มีโอกาสได้ชนะอยู่หรือเปล่านะก็มากันเลยนะครับ มา เอาตัวไปซูเปอร์สโตนสตาร์นะครับ และในรอบนี้เหมือนว่าจะตั้งใจเล่นอย่างมากเลยนะครับ ไม่มงไม่พูดนะฮะ ตั้งใจจะปิดเกมให้ได้นะครับ ไม่อย่างนั้นเสียหน้านะฮะ <laughs> และนำไปแล้วนะครับ โอ้โห ถ้านำไปแล้วพูดได้ไม่ต้องมีปัญหา เดี๋ยวขอเก็บสมาธิแป๊บนึงก่อนนะฮะ คนภาคคนเล่นไม่มีสมาธิแล้วนะฮะ <laughs> โอเค นำไปโด่งๆครับ ในรอบนี้ถือว่า ถ้าพลาดผิดพลาดยังไงเล็กๆน้อยๆคงไม่ใช่ปัญหา หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันน้องเขาตามมาอย่างไวนะครับ ในหน้าของ VOG ซูนี่ตื่นเต้นอย่างเมามัน โอ้โห เล่นอย่างเซฟไม่ได้เลย <laughs> และน้องเขาเหมือนว่าจะพลาดแล้วก็โดนทางด้านของ VOG น้ำเข้าไปไกลเลย และในรอบนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เข้าเส้นชัยไปและก็ได้4-2 แต้ม โอ้โหเอาสนามที่7 ดาวมาเลยเหรอธรรมดาที่ไหนครับ เอาสนาม7 ดาวมากันเลยทีเดียว สนามนี้เขา เอามาพี่ว่าพี่ชนะแน่นอนนะครับ ก็เรียกว่าน่าจะได้5-2 แต้มทางด้านของ VOG ได้5 แต้มก็ชนะไปนะครับ แต่ถ้ายังไม่ได้แต้มนี้ก็จะมีในของ3-4 แต้มกันเลย ต้องรอดูกันก่อน เอาตัวไปซูเปอร์สตาร์หมูว่าเอาจะเอาตัวได้ดีของทางด้านของน้องเขานะครับ และ น้ำไปก่อนเลย เล่นลาย safe safe ครับ เล่นลายแบบว่ากะเอาชนะฮะ บัดตูดไว้ก่อน เดี๋ยวเขาไม่รู้ โอ้โห ฝีมือธรรมดาที่ไหนกันเล่า สลุมสไลด์เข้าไปและ VOG ซุกก็มามีกี้เหมือนว่าจะเบียดกันเบียดมาและทางด้านของน้องเขาพลาดไปและผมก็ชนเข้าไปว่าแล้วสมาธิหายไปหมดเลย <laughs> โอ้ยสมาธิหายไปหมดเลยโอ้ยสมาธิหายไปหมดเลย <laughs> และตอนนี้ครับทางด้านของน้องเขา ก็บักเข้ามาอย่างเดียวและ VOG สุดก็ล่วงไปอีกกลางอากาศนะครับเหมือนว่าจะกินลมนะครับเหมือนช่วงนี้ไม่ค่อยมีลมกิน ลมเข้าไปหนึ่งสเต็ปและก็แซงไปไกลๆถ้าไม่พลาดอะไรไม่มีเทคนิคอะไรพลาด อะไรมากมาย ก็คงจะเป็นชัยชนะในของด้าน VOG สุดที่ได้ไป5-2 แต้มแน่นอนถ้าไม่ผิดพลาดทางเทคนิคในของช่วงท้ายๆนะครับแต่ทางด้านของน้องเขาก็ไล่ตามมาแล้วนะครับ ไม่ไว้หน้ามาเหมือนกันนะเหมือนว่าเขาจะเปิดกล้องหมดหรือเปล่า แหม ยังโหดว่า เล่นอะไรครับเนี่ยเล่นเกมครับ <laughs> โอ้ยมึงใจเย็นๆค่อยๆครับเอาแบบเซต กันแพ้ไว้ก่อนครับและก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ VOG สุดก็ชนะไป5-2 แต้ม เกมจบโอเวอร์นะครับการแข่งขันวัดฝีมือ EP ที่ 4 นี้ในของทางด้าน VOG สุด ชนะไป 5-2 แต้มและทางด้านของน้องเขาแพ้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องเขาได้2แต้มนะฮะ และสำหรับวันนี้นะครับการแข่งขันว่าฝีมือ EP ที่ 4 ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับน้องเขาทักมานะครับที่ท้ามาก็ ไป อย่างนี้ก็มาเพียงแค่นี้ยังไงก็ฝากกดไลค์และกดติดตามกด Subscribe เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ